เอฟซีอาร์เบโนหนึ่งเด้อ ขอลายเซ็นนะ กินน้ำเว้ยใช่หน่อยผมเย็นกินนะ เส้นบ่เป็น
ดึกมึงก็ไปบ่ดึก
ไปไส
เสิร์ชเสิร์ชคอนเสิร์ชคอน
โอ้มื้อนี้นี่บ่
มึงนี่แม่ง โอ้ยแล้วซีโซหาบ่เขาวะ
ยอมตายแล้วดินไฟเพิ่นจะแสนหนึ่ง
มาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับตีตึงของแขวงจำปาสักคือเก่าทุกคน
ป้าเด้อไปออฟเด้อ เบโนหนึ่ง
อ่านี่ก็คือเป็นวัยรุ่นปากเซ่นะทุกคนเนาะสำหรับอ่าตีนี่ก็คือเป็น
สีสีแบกเด้อถ้าเอาคลิปลงโลด
อ่าตีของ เอฟซี เบโนหนึ่งนี่แหละอยู่จำปาสักเนาะทุกคนเนาะก็ตึงพอสมควรเลยและนี่ก็จะเป็นอ่าการลิน
สีแบกบ่แตกเนาะ
อ่าอยู่ในแรงเนาะทุกคนเนาะแรงเทพสงครามแรง
โอเค
อ่าเทพเจนซึกอีหยังแหละอืมสี่ห้าสิบดาว
กินนะดิไปทบหินอยากเห็นทบหิน
<laughs> อ่าหลากหลายนะทุกคนบางคนก็สี่ห้าสิบบางคนก็นี่คือเฮาเองก็
มุตุลี่
ไพ่นี่มัน
สิบปลายกว่าดาวเองอ่ามาลินน้ำเขาทุกคนเนาะถือว่าบ่ได้มาแบก
ทั้งยิ่งเลย
เอฟซี
จะแบกคนละล้านเอ้าได้เลือดคอยจัง
ได้นี่ สำหรับเกมนี้เป็นเอฟซี ล้วนๆที่ว่าแบกทุกคนและนี่ก็คือประวัติสำหรับประวัติการลินนี่ก็โอ้โหบอกเลยว่าหาหกตานี่ก็ชนะแบบรัวๆเลยทุกคน
โอ้ยก็ได้
อ่าลินกับ เอฟ ซี นี่แหละ <laughs> มีแต่ เอฟ ซี ล้วนๆแบก <laughs> อ่าสังเกตเบิ่ง M ก็ฮู้แล้วว่าไอ้เบโนหนึ่งนี่บ่ได้แบกเลยมีแต่ เอฟ ซี ล้วนๆที่ว่าแบกไป
ตัวเนาะ
<laughs> เอาโอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับเกมนี้ก็สิบ่ได้มาพากย์เสียงให้ทุกคนได้รับชมรับฟังทุกคนแต่ว่าอ่าจะมาให้ทุกคนเบิ่งคลิปไปนำกันนะทุกคนเนาะถ้ากับเบิ่งการลินอยู่ในอาตีทุกคน
เบโนหนึ่งครับ อยากเล่นเต็ม
ตัวใดตัวใด
ก็ถือว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่สองทุกคนอ่าลินกับกับเราก็หาหกเกมนี่แหละแต่ว่าอัดไปสาม
นี่โอ้ยหลายมันบ่ดี
เอาโลดเอาโลด
เกมทุกคน อ่าเกมแรกก็ลงไปแล้วทุกคนเนาะหอบเสาแต่นี่ก็จะมาลง
หรือว่าตัวนี้กูซื้อมาเลย
บ่บ่บ่
หอบแรงอยู่ทุกคนเนาะสำหรับอี
บ่ไหวแล้วเนาะบ่แล้ว
พี สองทุกคนและสำหรับ อี พี สามนี่นะจะเป็นมื้ออื่นหรือมื้อแรงนะทุกคนเนาะอ่าประมาณเจ็ดแปดโมงจะลงให้ทุกคนสำหรับ
ออกออกมาเลยออกมาเลย
อี พีต่อไปเอาทุกคนนะเป็นว่าทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลัง
ออกออก
เป็นไปเนี่ยทามัดเบโนหนึ่งอัดบัสก็ได้
ใจให้เบโนหนึ่งเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ทุกคนอ่าพอกันในคลิปหน้าทุกคนอ่า
ได้ล้านมัด ไว้บอกกินเวียมัน
พอกันในคลิปหน้าจะได้พอกันในคลิปนี้นี่แหละอ่าแต่ที่สำคัญนั่นก็อยากฝากให้ทุกคนฝากให้
โอ้
เอฟ ซี ให้แหละกดติดตามเป็นกำลังใจ
นี่
support อ่าก็บ่ได้ขออิหยังมากมายนำ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
เบโนหนึ่งตัวปอดบ่วะ
ที่ว่าเขามาเบิ่งนี่ก็ขอแค่กดติดตามเท่านั้นเองทุกคนเนาะเป็นกำลังใจถือว่า support ในกันและกัน
โอ้ยกันละ
และสำหรับสิ่งที่เบโนหนึ่งตอบแทนก็บ่ได้มีอิหยังหลายทุกคน
กูเอาบังไฟไปนำไหนวะ
อ่าตอบแทนโดยน้ำใจอ่าคำขอบใจนี่แหละ
โนเรีย
บ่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 เอ็มหกกับวินิเวียครับ
บ่มีดอกเงินคำสิไปมอบให้นะ <laughs> เอาเป็นว่าให้ทุกคนฝากเป็นกำลังใจกดติดตามช่องให้พัฒนากว่านี้ได้ทุกคนเด้อ
อามาดบ่ตา กูบอกซ้ำสิจวดเลย
อ่ะโอเคทุกคนเนาะมารับชมกันเลยทุกคน
แบนยินอีกแล้วใต้หน่อย
กูสิออน จอยจอยจอยมันเอาจอยมา
จอยพอดีแพ้
จอยมันหักได้จอย
บ่จอยพอดีแพ้ นี่
เอาไผไผว่าไว้
โอ้
นังยิงแนะนำไผเว้ย
โตไปบอกมันโต
จักยิ่งหวะ
ฮารีบ่
หวาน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 กับเอ่ออีเซีย
ฮารีบ่
หวานหวานกับอีเซีย คาดีแพ้ไลล่าได้
โตมันมีตัว
คาดีแพ้ไลล่า ในยามมันไกลกว่า
มีคนประกันกูอยู่บ่นี่
มึงมีแอนนี่บ่โต
เอาลองเบิ่ง
มีลอกอีก
มา
บ่ลองสิบ่ฮู้
โอ
เตรียมเตรียม้ เตรียมอยู่ในคลิปเว้ย โอ้ยกูบ่ยากกูบ่ยากบักห่านี่
<laughs>
But I do know my trade.
เตรียมอยู่ในคลิปก็ว่า
ให้มันขี่คอกันมาโลดก๊อปยืมกูเลยก๊อป
ไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวอีกหลังจากออกมันนอนมาว่ะ
ไหวไหว
ไว้ชิวไว้ชิวชิวๆไว้คิดไร
ไหวไหว มันมา
อะไรมืออื่นบ่
บอสใส่มันได้เข้ามาผมกูว่าสิไปสิพาเราไปเฮ็ดคลิปกินข้าวปลาไปเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปธรรมศาสตร์ในลำหัวนี่ไปหลายๆคน
ไหน
เอ้า
เบนุ่งเนื้อ
ไหลไหลเบโนหนึ่งเนี่ยไป <laughs> กินเบโนหนึ่ง กินสีเดียว
ไม่ได้มัดมันยิง
Welcome to Mobilegends.
โอ้ยไว้ชิ
เข้าทายมาเว้ย
Till the enemy reaches the battlefield.
ทาสองหรือทาหนึ่ง วะ
ท่าท่าหนึ่งท่าหนึ่ง
Smash them!
คูดาทีวี
All troops deployed!
ความนะไปจบนักยิงเลย
ลองเว้าถูกจบตรงนี้ก๊อปได้โอ้สวยมาก
ก๊อปบ่ต้องกวนก๊อปกวนบ่ได้ก๊อปหาร้านเอาบ่ต้องไปเลยเด้อเอาบ่ละ
อ้าวมันโลมบักห่านี่มันโลมเว้ยปลาร้านี่มันโลม
อ่ะเออบักอันนี้มันเอามาลมจะมาลมในแนวอะไร
กูนึกว่ามาฟาร์ม
ตีบ้าฝ่าซอยแน่ตุ้นตุ้นตุ้นตีบ้าฝ่าซอยแน่หรือฝ่าคนไปนี่วะที่แลนมาจังซี่เว้ยบาลาด
ก๊อปคือบทสวยว่ะก๊อปจะมันแน่ก๊อปต้องมาช่วย
บาลาดนั่นหยาบ่
เฮ้ยมันอยู่ไหนเด้มึงไม่แห้งเหรอวะ
ไหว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 สิไปหาดักยิงถอยก่อนถอยก่อนบอลไหนซีเว้ยมันเห็นกูฟ้ามันกะยะแหม่งเอ้ย
ไม่หาที่ไปปีโอ้ยเย้ย
เอาสวยสวยสวย
เครื่องหลอดเครื่องหลอดโอ้ยโอ้ยอย่าไปตัดคลิปอย่าไปตัดคลิป
เฮ้ยคลิปคลิปกูเด้ไอ้สัตว์
ตัวนี้ตัวนี้ตัวลงลงอีนี่มันลงอีนี่มันลง
สวย สวย
โอ้คลิปกูบ่ยาก
จะยาจะยาเจอเมนูหนึ่งจะยาไม่หรอ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงได้เจอถ่ายถ่ายเกมอุ้ยถ้าเบิ่งตัวละมัดตัวละมัด
เอาตายกินเวียตาย
โอ้เลือดคุยเอ้ย
An enemy has been slain.
เรียบร้อย
เอาแม่ง
แบบ
ตุนตุนไปตีบับแดงขาตุน
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหคลิปกูเบ้าแล้วมั้ง
เอาพี่ก่อน เอาที่ก่อน
โอเคได้เออผมมึงได้มึงได้
โอเค โอ้ ได้
ได้
Thank you เพื่อน
ได้รู้เรื่องมึงมาได้โอเคได้
อาดาเบิ่งหลอดให้นะอารัดเออมึงเตาเห็นไหม
เบิ่งรอนว่าสั้น
Okay. Initiate retreat.
ไปกูให้คลิปกลางกันร้านเลยเดี๋ยวกูว่าอยู่เลย
เฮ้ยเชี่ยมนจีกูมันจีกูรอบนี้เหรอ
เอาหลอดอารัด
ได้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 
Slain. Double kill.
อุ้ยมันอยากเงินอุ้ย
พี่ก็ดูโต
เรียบร้อย
พอได้ป่ะ
กูให้กูให้คลิปบรรทัด
ไอ้สัตว์ ด่าคือเก่งนะอุ้ยเมื่อมันวะ
เอาแม่เอาแม่กลางเอาแม่กลาง
แทงปอมไม่ได้เสียสวย
เอากลาง
เอาเน็ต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 เอา
ตึงได้ไม่เขียนยังไงวะเว้ยตึงได้ดิน
ถึง ถึงได้ดินลุ่มแม่นหรอ
เดี๋ยว
ดินลุ่มดินลุ่มเออดินลุ่ม
เออ ผลิตรูปเนาะผลิตรูปเนาะ
อ้าวบอกพี่ไปพวกข่อยนี่แหละนักแข่งประเทศลาว
<laughs>
ไก่ดีเว้ย
เอาสวยก๊อฟอุ้ยเสียดายเว้ย
โอ้ วืด
เสียดายมันมีทาโดดก๊อฟเอาอีกก๊อฟ
โอ้
แทงแทงป้อมให้กูนี่ได้สองแล้วนี่
บ่ฝ่าเว้ยบ่ฝ่าเว้ยบ่ฝ่าเว้ยไปอยู่เว้ย
แทงป้อมได้สอง กูสวยก๊อฟแทงป้อมสวยสวยแทงป้อมได้ป้อม
สวย
ไม่ได้
เอ้า
อุ้ยเบิร์ดหาอุ้ยเบิร์ด
มันก็โดดสวยแท้
เอาเบิร์ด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 
ดง
มันหันเบิดเอา
ปักอุ้ยยิงโง่เนี่ยอุ้ยถามว่าเหมาพี่เนี่ยมันเหมาไม่เนี่ย
มัน
กูจะฮีดให้ฮีดไล่ล่าเลยเด้อปั๊บเครื่องรอ
ซ้ำนี่ก็ไว้นะนะกูว่าเขาไปยืนในบ่อไปไปดูเรื่องนี้กูถามไป
โอ้
เดี๋ยวได้พันหนึ่งเดี๋ยวได้พันหนึ่ง
บ่ให้มันเมื่อเว้ย
บริการบริการบริการ
เรียบร้อย
สวยเชียวสวยเชียวก๊อฟสวย
เบิร์ด
เว้ยกูว่าตอนนี้จะได้จะได้จีบกูว่าอาราเกิดปันเนี่ย
อันนั้นหลินจังร้องเลยเห็นว่าเกิดจังเลยเฮ้ยกินเบียร์เว้ยกินเบียร์เว้ยไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง
โอ้ยเสียดาย
เตาเตาเตา
เฮ้ยกินเบียร์
เอาเอาเอากูอยากบินด้วยแทนความอยู่ในเนื้อกู
แตก
ยิงพี่เชียวยิงพี่เชียวไอ้เหี้ยมันยกสอง้
อุ้ยเฮียเอ ยพิกเกอร์พิกเกอร์โอ้บอดฮะ
สองสวยสวย
เฮ้ยแข็งเป่ากูได้เว้ยก็เกมมันออกเขียวอยู่บ่เกม
โอ้ยหาวหาวหาวเว้ยก็หนาวนี่
เอากดกดคลิปกดคลิปกดคลิปต่อเนี่ย
กดคลิปกดคลิป
เกมมันออกเกียร์อยู่บ่เกม
ฮะ
ตัวนี้ออก
ตัดออกเลยเบโนหนึ่งสอดนี่ตัดออกเลย
เขาเด้อ
สด
ตัดออกอากาศเด้อ
สดกดโยเหี้ยกดโยเหี้ย ปั๊มเรียบร้อยครับพี่น้อง บัม
ไปใส่เลยล่ะเฮาแรงของอันตีกูอีก
ไอ
จบเลยเว้ยจบเลยเว้ย
เบโนหนึ่งกินได้บอลเลยบอจังหวะนี้
อุ้ยมึงพิมพ์ไปเบิ่งโอเคได้อุ้ย ผมก๊อปมึงหาโพด
ปั๊บอุ้ย มาเก็ตเค
เห็นแล้วบ่ว่าทามาสกูหันมึงทีกูรับตากดได้หัน
สตีนก็ดีรับตาก็ดิ
เอ้ยเข้าแล้วเว้ย
อุ้ยอุ้ยโคตรงาม
โอ้ยสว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 ยเชียว
ปวดคอเลยลงติ๊กต็อกเลยแบบ เอาเลยเอาเลยอาดาเอาเลย แท็กกว่าใหม่
โอ้ยเลยละอันนั้นใจพ่อพ่อเดียว
ไปเดี๋ยวดินเนี่ยนี่ปล่อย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 
อุ้ย
อ้าว
อุ้ย
อ้าว
ตัดลงเลยตัดลง TikTok เด้อตัดลง TikTok ถอดเก็บซีเลย
โอ้โอเคครับเดี๋ยวนี้เอฟซีกับพี่ใจเลยนะ
พี่เมืองโอเคไหนเว้ยโอเคไหนเว้ย
โอ้ยไก่จีสนาก็เชียว อ๋อพ่อมึงกินกูอีกข่วยดิ
ถือเซียว
อุ้ย
โอ้พองเอ้ย
แทงหายเสียชีวิตเลยเว้ยเดี๋ยวนี้ต้องปล่อยอาดานะ
โอ้เกือบตายเฮีย ขอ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 
นั่งเอามานะอุ้ยเมียออกสมุดเลย
มันลดกูดาวครับเผื่อมานานน้อยนึง
ดินท่ามาดนี่ถาบ่หาวบ่ไหวไดเพราะเพราะว่าโตมันเป็นโตกดกดเนาะ
I always fulfill my contracts.
เพราะว่าอารมณ์ TikTok แล้วแล้วบ่เอาสอดดีดีเนียนเนาะ โอ้แม่ง
โอ้ตลก
สวยอีดีเลยแทงกูเอาแท้
ว้าอยากไรกูอยาก ฝึกใหม่แล้วน้อง
เอ้ยก๊อปตัว
กูยิงบ่ตายเว้ยเฮีย
ไม่ใช่
โอ้มาโต
ไม่ใช่ ไอ้ยี่ลาตายเชียวก๊อปเลยเชียว
มาเจอกูบ่าหมูวัน
ออนไห้ออนไห้แน่ บอกเพิ่นโอ้ ต้นเกมยังบอก
โอ้มึงคือบ่พิมพ์เลยโอ้ข่วย
บอบอบอคนเก่งคนเก่งเข้าหุบปากว่ะ
มีเด้มึงพิมพ์หนาเราพิมพ์หนาเลยเด้
เออพิมพ์พิมพ์พิมพ์โอเคไหลเว้ย เรียบร้อยวันนี้ ขันทองเบิร์ดเป็นนักแข่งกันยังวะพวกพวกเขาเป็นนักแข่งประเทศลาว
พี่มึงเอ้ยพี่มึงเอ้ยพี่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 มึงเอ้ย โอเค ได้
<laughs> นางไห้แล้วว่าจักกินเบียร์โอ้ยมีผู้สาวนำอีกที่เพิ่น
เวลา โทนกิฟพิมพ์ซื้อเหล้าคือราคาผ่านวะ
กดต่อกดต่อเบโนหนึ่งเซียวอีกคลิปนี่